ก็กรับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้พ่อผมนักเก่งนะครับวันนี้ผมได้มาตกปลาที่จังหวัดจันทบุรีครับที่เกาะเปิดนะครับแมทของนักต้นอินดี้ขุงนะครับเป็นปลาตันห้านะครับค่าคันพันเก้านะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทแล้วก็ปลาตันครึ่งตันห้าประมาณนั้นคนหกสิบคนนะครับตอนเช้าจะเป็นฟีสไตล์เป็นพวกเหยื่อยางอะไรต่างๆนะครับไม่ได้มีผิวน้ําอะไรก่อนนะครับแล้วแต่คนจะชอบครับ ตอนนี้ก็ผมได้เตรียมเป็นปลายางไว้นะครับเป็นปลดไว้นะครับไว้เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับ ฟังเสียงดีๆมาให้แลกะเลาะกันแล้วเดี๋ยวจะเริ่มอะไรนะครับเริ่มจากผมนะครับฝั่งซ้ายพร้อมไหมครับพร้อมครรับเิ่มครับ The wind is blowing through her hair On don't. Uh -huh. And you know we don't really care Cause we're just doing what we want She likes it when I treat her good She likes it when I treat her bad She likes to travel all around Take her everywhere so, and yeah. back Oh, you fucking with the man, girl Before we right back, no I like that, I'ma bite back You know i become a fan, girl Go way you smoke back like a Kodak, Do You will that? cruise around without a plan, girl We'll never go back, girl, you know that You was so bad, let's just spend a couple grand, girl You know you fucking with the man, girl

BCH with the top down, drop down, headed nowhere, fast, never stop, oh, I'm now, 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 we ain't slow and down, never nowhere, now, we just say the sound, what a celibate, never out of doubt, yeah, she be sick and shy, got the one, in the hot sun, clap, top, on, I'm a hopper, <laughs> every single day, headed different way, never stay in place, don't care what they say, we gon' do it anyway, Who's mm -hmm. by my side, don't wanna let every night, <laughs> we just drop by, cruisin' hot life, we're alive, not just getting by, not Fine just standing by, pass right underneath us, grab it real tight, okay Every day is a new day In a new place, rent a new space See a new face in a few days Move a new way to a new state That's great, rent an estate for our next day Oh, you could've been a good girl But instead that you chose a real world Yeah, you've always been a เข้าเลยครับนะมไปย่นกลางๆแล้วโอ้ยหลุดแล้วครับหลุกเร็วลุดแล้วครับครับ เฮ้ยเบ็ดเดินมาครับสิ่นี้เดินมาเหยีดกันได้นะครับเดนมาซอยไดาการบอไม่กินขุบเข้ามานี่นะครับมาเปลี่ยนๆกัน อ้ยตือย่เิรนเกินครับเดินคาเดนคาเนคหลังบอะเงียบเหงาครับฝานะครับปาฝานะครับมีปลาใหญ่ป่ะผมเอาปลาเล็กครับตัวตัวนี้ก็มีนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปร่างกิโลกรัมกิโลวัมก่อนตอบไม่ รับเก่าอยู่ที่กล่องเลยนะยนะ,ดนะโดนไ่มีารเลยหรอท้ายนะครับท้ายนะครับนะอุอ้ยบอสบอส ปลาฝานะครับเดี๋ยวครับกำลังปลาฝานะครับน้าๆโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับปลาฝานะครับเฮ้ยอยากเข้าต่อนะอุ้ยหลุด <laughs> ừ, ừ, ừ. <laughs> ừ, rồi. A <Điều> Con <laughs> ไท้ใโลครับบอสครับป้าฝานะครับกล้องเปิดยังอุ้ยบบป้าฝานะป้าฝานะครับระะนะาอาจจะไปไอ้เนี่ยครับนะปลาปลาอยู่กลางครับตอนนี้ผมอยู่กลางดงเบ็ดเลยครับ นานๆโอเคครับได้ครับโอ้ยกดตื่นเลยฝันนะครับตัวนี้รอรับรางวัลนะครับตัวนี้รอรับรางวัลนะครับรอรางวัลพี่ติ๊กเร์ห

เฮ้ยมันรอรางวัลน่ะสตาเนยเขาเก่งพี่ยามีกำลังเยอะครับครับขอบคุณครับนะครับ นี่ครับผลงานครับไมโครจิ๊กครับก <c oughs> ับพงไซส์ด้วยสวยนี่ <c oughs> ครับไมโครจิกนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ทำแล้วนะครับไมโครจิ๊กห้าตัวสุดท้ายที่ผมมีครับนี่ จะไปรับรางวัลครับนี่นะครับปลารวมเย็นนี้นะครับนี่ครับนี่แยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับกับบ่อนี่นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมนักเก่งต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ